เข้าไปใจเย็นภาพสวยๆแน่นอน ได้กล้องเดียวเข้ามาเลยต่อเลยต่อเลย โอเคมาเลยเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เดี๋ยวถ่ายกล้องเดียวเราไปแยกกันครับไปแจกกันเองครับไปแบ่งกัน
เอามาเข้ามาลูกเข้ามาอ้าว
กราบขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านหินโคนนะครับ จังหวัดนครราชสีมาอีกครั้งนะครับที่การต้อนรับ
เอากล้องหลักกล้องหนึ่งนะครับ
ทีมงานของพวกเรานะครับ
ไปใครเข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเอาทางนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คุณนะแป๊บหนึ่ง เอาเด็กเข้ามาก่อนเด็กเข้ามาก่อนครับเด็กเข้ามาก่อน เอานี่ก่อนนี่ก่อนเข้ามาแล้ว
โอเคกดเลยกดเลย
เอามากล้องอยู่ไหนเอากล้องต่อมาคนละข้างลูกมาอยู่ฝั่งนี้หนูมาอยู่ฝั่งนี้หนูมาอยู่ฝั่งนี้ กล้องเดียวกันกล้องเดียวกันโอเค ตั้งเลยครับตั้งเลยจะให้พี่ท็อปถ่ายตรงไหนไปยืนเรียงเลยครับไปยืนเรียงเลยอ่ะมาผมถ่ายให้ อัพมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาหนึ่งเดี๋ยวครับ1 2 3 1 2 3โอ้เขาอัดวิดีโอครับ อัดวิดีโอนะไปอัดวิดีโอไว้อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอเคครับเรียบร้อย มา
เดี๋ยวคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน
โอเคโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กล้องพี่อยู่นี่
โอเค
มาพี่เอก
เอามา
กล้องพี่อยู่นี่
ตั้งแถวเลยครับตั้งแถวสวยๆเลยเดี๋ยวไปถ่ายหมู่ครับ เอานะเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะเอาไปครับตั้งแถวเลยครับพี่ท็อปจะไปแล้ว พี่ท็อปยืนกลางไปยืนกลางครับนี่ครับ แบกนิดนึงแบกพี่ท็อปเข้านิดนึงเอามาเข้ามาเข้ามาบีบเข้ามาหน่อยครับบีบหน่อยครับ เอามาพี่ยืนเลยครับบีบหน่อยบีบเข้าไปหน่อยครับ
กล้องไหนกล้องเมตรกล้องไหนกล้องเมตร
กล้องไหนกล้องหลักกล้องหลัก พี่เสื้อเหลืองนะครับนี่ครับ
1 2 3ไม่นี่
นี่ลองคิดเอานะครับเนี่ยนะครับถ้าพี่ท็อปวิ่งทุกหลักกิโลจะเป็นยังไงครับ
นับเลยหนึ่งนับ
1 2 3ครับ
เอามา
เอาของหมามา ไอโฟนหมดไหมหมดไหมหมดไหม
โอเคครับ
โฟนหมดไอโฟนหมด
1 2 3เอาไป โอเคครับ
เรียบร้อยครับนี่ครับ
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับและอำนวยการจราจร ในโครงการของเราเป็นอย่างดีตลอดมานะครับตั้งแต่เข้าเขตโคราชเลยขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านอีกครั้งนะครับ
อะไรขี้ ไหนมา
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับเหนืออื่นใดสุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่ความสุขนะครับ
เอาอะไร ไม่มีไหม เอาขึ้น เฮ้ยแปะ ลองชิมเนี่ยไส้กรอกแดงไส้กรอกแดง ไส้กรอกแดงเร็วเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
พี่แล้วหนูไปซื้อเสื้อได้ที่ไหนอ่ะ
เสื้อไซส์อะไรครับ
S ค่ะ
S เหรอ S มีไหมตอนนี้ S ไม่มีเลยอะอยู่ไหนอะ โอ้โหที่ไหนนะเสื้อเขาขายอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
ตามไปซื้อ
ตอนนี้ขายอยู่ตลาดในเมือง
โอ้โห
แม่ตามไปนี่ก็ได้ครับที่รักแรกอ่ะโรงเรียนอะไรนะ
หินด่าน
ใช่ครับ
หรือห้วยแถลงคะ
ตอนเที่ยงหินด่านครับ
หินด่าน
ที่มันเป็นปั๊มสามหมูเลย
ครับครับขอโทษทีนะครับถ้าท้าไม่มีก็รอออนไลน์ก็ได้ครับแต่พักหนึ่งเดี๋ยวกำลังทำให้อยู่ครับ รวมบุญถ่ายอีกไหนบอกกล้องอยู่ไหนมาเลยครับตั้งกล้องหน่อย ช่วยกันถ่ายเยอะๆถ่ายเยอะ
อีกครั้งนะครับ
ถ่ายเยอะๆนะครับนานๆมาทีถ่ายเยอะ
และความใจดีของพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาครับ ที่ร่วมกันบริจาคเพื่อบ้านสุขสุดท้าย2ของพี่บินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ๆต้องเสื้อต้องรอครับต้องรอต้องติดต่อน้องทัพทีมขายอยู่ในเมืองเอาไปหมดเลยครับ
ด้วยครับตอนนี้เสื้อในโครงการของเรา หมดเลยนะครับเมื่อกี้น้องทัพทีมไปขายที่อำเภอจักราชนะครับที่ว่าการอำเภอประชาชนให้การต้อนรับและซื้อกันไปหมดเลยต้องกราบขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่เสื้อเราหมดเลยตอนนี้
ไปคือรถ
กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับพ่อค้าแม่ขา ทุกท่านนะครับที่วันนี้รอต้อนรับ
ลิ้นพันกันแล้ว
ขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย2ของพี่บินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับเพื่อดูแลผู้สูงอายุไร้ญาติที่ถูกทอดทิ้ง และได้
เป็นไงครับอิจฉาร่วมทำบุญแต่ไม่ได้ถ่ายรูปโอ้ไม่เป็นไรใจเจออยู่แล้วคุณไดมอนด์ใจเย็นใจเย็น ยังไงก็ได้เจอกันโชว์มาโชว์ให้พี่น้องได้เห็นด้วยใช่ใช่มาโชว์อะไรครับ เป็นนายเขาไม่ลงเดี๋ยวนี้เขาติดหรูเขาติดเย็น เขาไม่ยอมลงเขาไม่ยอมลงเขาติดหรู เขาติดเย็นเขาติดเย็น เดี๋ยวเขาให้เขาเดินเลยนะวันนี้วันเกิดได้ร่วมทำบุญขอบคุณครับสุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขนะครับพี่คุณจีนะครับขอให้มีความสุขนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับจากใจทีมงานบินบรรลือฤทธิ์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ เป็นไงครับเข้าไปดูมายังนะครับใครที่เลี้ยง พี่เลี้ยง เป็นนายหายค่ะเอ้าเหรอครับแล้วรถอยู่ไหนเอ่ย
กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านนะครับขอบพระคุณนะครับที่ร่วมทำบุญกับโครงการของเราขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ครับก็คือรถเพื่อให้ประชาชนนะครับ รออยู่เยี่ยวทั้งวัน เยี่ยวทั้งวันเยี่ยวทั้งวันเยี่ยวทั้งวันต้องมาดูเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดทีเดียวเจอไหม เจอไหมมานี่หาให้ กี้มองไม่เห็น คนขับเขาบอกน้องร่วงเขาบอกคนขับทำร่วง
รถจอดเฉยๆมาทำร่วงอะไร รถจอดนิ่งๆหันไม่มองมันอยู่ก็เห็นมันก้าวมามันจะขึ้นมานี่ไงบอกไม่ต้องมา แล้วมันก็ก้าวขาแต่ก็ยังไม่ยอมล่วงมา
นี่ไง เนี่ยกดถูกใจไว้ด้วย นั่นเห็นป่ะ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 เห็นไหม โอเคมีคนไปฟ้องไหมล่ะเขาส่งข้อความไปฟ้อง <laughs> นี่ครับคนขับพี่ทิศนะคนขับอยู่ เห็นช่องไหมครับเห็นช่องไหมครับ
มอบเลยนะครับเพื่อ สร้างบ้านสุขสุดท้าย2กับพี่วินเมฆพันธ์บรรลือนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
<laughs> ฟ้อง นะ ไม่ต้องฟ้องก็มี FC ฟ้องอยู่แล้ว FC ฟ้องแล้ว นี่ครับโอ้โหนะครับมานะครับนี่ ไม่ธรรมดาครับใส่ทองเส้นเป็นเริ่มเลยนะครับมอบของขวัญด้วยดี ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับนี่ฟ้องพ่อนะครับโอ้ทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเก็บ <laughs> ทองแพงครับทองแพงเก็บให้ดี
นี่ครับนะ ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่น้องประชาชน ชาวห้วยแถลงอีกครั้งนะครับที่วันนี้ ได้มาต้อนรับและร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับและที่
มีไหมโอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ไม่หนาไหมครับ
สำคัญที่สุดขอกราบขอบพระคุณท่านนายกโต้งนะครับท่านสจสมศักดิ์นะครับสจห้วยแถลงนะครับวันนี้ได้มาต้อนรับและจะวิ่งร่วมกับ
ไหนสจฮะนี่สจฮะ อ๋อสจ
โครงการของเราด้วยนะครับ
เมื่อวานก็สจสมศักดิ์วันนี้ อันไหนสมจสจอ้าวนี่นะเป็นชุดจำไม่ได้วันนี้สจมาวิ่งด้วยนะครับ นี่ครับสจสมศักดิ์เมื่อวาน
นายกก็มาครับนายก
อันนี้นายกนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านนายกครับสวัสดีท่านนายกผู้แถลงนะพี่นะครับท่านนายกผู้แถลงเนาะครับผม
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่วันนี้มาร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะครับสำคัญที่สุดขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกัน
นายกผู้แถลงนะครับ มาร่วมวิ่งพี่บินนะครับ เดี๋ยวนะ โหสุขภาพแข็งแรงนะพี่นะสุขภาพแข็งแรงนะ ใส่อะไร ใส่ สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ แป๊บเบาๆเดี๋ยวรีอีก ขึ้นรถไปดีกว่าครับ
บอกไม่มีบ้านคนเลย
ครับเดี๋ยวไปใกล้ๆกันดีกว่า ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหา นะครับไปดีกว่าครับ เจิมรับแล้วครับ
ขอบคุณ พี่น้องประชาชนนะครับผ่านทางมาแล้วได้จอดรถเพื่อร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะครับขอกราบขอบคุณ พี่น้องประชาชนทุกท่านอีกครั้งนะครับ
เป็นไง ยังอยู่ที่เดิม นี่ครับ FC
ไม่มีคนแล้ว
ยังมีคนนะไปไงไอ้หนู คนเขาอยากเห็น คนเขาอยากเห็นนะครับโอ้โหสองช่องเลยตอนนี้ อยากลงไหมอยากลงไหม เดี๋ยวเจอเดี๋ยวมาใกล้ๆถึงอีก2 โลถึงแล้วเราที่พัก
2 โล
ทำไมถึงไวเกินอ่ะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยว
นี่กี่โมงฮะ
จะเที่ยงแล้ว
ไปนายไงลูก ไปนายไงลูกมาวิ่งไหม วิ่งไหม พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงยังไงครับพี่เลี้ยงออนไลน์นะครับกำลังใจมาไม่มีคนนั่งกับน้องอ๋อหงอยอะหงอยไม่มีคนนั่งด้วยใช่ไหม
3 โล 3โล3โล
นะสุพรรณบุรีครับนะกดไลค์กดแชร์กันนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในรถกับน้องเปลี่ยนนายเพราะว่า ไม่มีผู้คนนะครับพี่ท็อปเขาขึ้นรถนะผมบอกเลยว่าพี่ท็อปถ้าใช้เนี่ยน่ารักหล่อรอครับรอ อะไรเหงาเนี่ยเดี๋ยวได้วิ่งเมื่อเช้าเขากินยาไปเดี๋ยวช่วงบ่ายผมว่าเขาจะดีขึ้นเดี๋ยวกลางวันจะให้คลุกข้าวเอาพวกหมูก็ไก่เรามีเยอะนะขอบคุณ สห
กูครับกูเป็นไงครับ
เดี๋ยวผมไปดูก่อน <laughs> ทำให้ได้เหนื่อย เขาฉี่บ่อยใช่เขาฉี่บ่อยเนี่ยปัญหาตรงนี้ แต่ดีอย่างคือฉี่เขาไม่หมักหมมมันเลยไม่เหม็น ฉี่เขาไม่เหม็นนะครับผมพูดได้เลยแต่ก็มีกลิ่นฉี่หน่อยๆแต่ไม่เหม็นเพราะว่าเขาไม่ได้เก็บไว้ในกระเพาะฉี่นานคือเหมือนกับฉี่ปั๊บเขาปล่อยเลย พอปล่อยเสร็จกลิ่นไม่เหม็นกลิ่นไม่เหม็นก็เหมือนกลิ่นสุนัขทั่วไปแต่ไม่ใช่จะกลิ่นฉี่สุนัขเราจะอยู่กันไม่ได้เลย เขากลิ่นไม่เหม็นนะฮะกลิ่นไม่เหม็นเอาเดตตอเช็ดอะไรก็หายนะครับ
น่าจะเป็นสายไฟตรงไหนเนี่ยมันเป็นไงเหมือน
วันนี้ดูเปลี่ยนนายเหนื่อยไม่เหนื่อยครับเขากินยาไปเมื่อเช้าเขาทานยาเมื่อเช้า
โอเคครับ
ทานยาเมื่อเช้าทานยาเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวเขาอาบน้ำได้ก็จะอาบน้ำเขาเกือบทุกวันนะครับจะอาบน้ำให้เขาเกือบทุกวันให้เขาได้ อากาศร่างกายเขาได้หอมตัวได้หอมจะซื้อน้ำยาล้าง น้ำยาเช็ดให้น้ำยาเช็ดมาให้นะครับ นะครับ คนเยอะไหมคนเยอะไหม
ไม่มี
มีฝั่งนู้นนะครับคนเยอะไหม
นะ
น้องดูเพลียกินยาไปครับกินยาไป
ถึงขบวนแรก
ถึงแล้วเหรอ เจอแล้ว เจอขบวนแรกแล้วนะ อุ้ยโอ้โห โดนกดทะช้ำเลยเดี๋ยวต้องเอาเปหิลงไป
ทิ้ง
ของลูกพี่เขาทิ้งไม่ได้ เดี๋ยวผมดูหน่อย
โอ้โหดีนะ
ตอนนี้
ไม่มีวอลระบบงั้นแล้วไป
ข้างหน้าออกขวาประชาชนจอดรอร่วมทำบุญนะหลายทางหลายทาง
กี่โลถึงพี่ทิศดูไหม
2 โล
ไม่มีวอลระบบไม่รู้ว่ารถ
มีคนไหมพอใกล้ๆแล้วมันจะมีบ้านคนไหม
มีหน่อย
มีคนคอยหรือเปล่าเราก็ลงวิ่งหน่อย
ลงวิ่งว่ะ
ไปดูดิผมดูหน่อยยังไม่มีโอ้ไกลไปเถอะ ชนขบวนแล้ว
หานหมงเลยให้เตรียมน้ำแล้วก็หาซื้อโค้กขวดเล็กไว้ให้ด้วยแช่เย็น
แหม
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยบอกวิ่งไปเลย
เขาจะไปหาที่ไหน มีแต่รถใหญ่
คมพี่คม ฉีกตัวไปสักแป๊บก็ได้ครับ2
ตัวเองก็วิ่งเยอะ
กิโลโล2 โลฉีกตัวไปแป๊บ
เดี๋ยวโทรหารถน้ำก่อน
ไอ้นี่จะวิ่งเองไม่ บอกใครหรอกเพราะเราดูแลมันไม่มีอะไรนะแค่ประกบแล้ว
เติมน้ำ
อาเอที่ไหนแต่เมื่อจำได้ว่าเจอได้ไม่นานด้วย
ลุงพี่เขาจะวิ่งถึงโรงเรียนเลยไหมครับ เหลืออีก 1.3 กิโลอ่ะ 1.3 กิโล
ขยับน้องขยับ วันนี้น้องเปลี่ยนนายอยู่ในรถครับ
ผมจับหมุดอยู่ 1.3 กิโลถึงโรงเรียน 1.3 กิโล
โฮ้ย ทำไมวะเมื่อคืนนอนดึก
ขบวนหนึ่งนะครับแจ้ง
วันนี้เลยหาวอต
ตอนนี้เติมน้ำให้เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เหลืออีกประมาณ
แข็งใส่ไปหนึ่งถุงแล้วก็ standby ไว้ครึ่งถุง
อะไรเนี่ยเลยแนวตรงนี้น่ายังอยู่ในเขตตำบลห้วย
แจ้งอาจารย์โทรไว้ด้วยนะครับ
เอ้ยไม่ใช่หินโคน ใช่ไหม ยังไม่ได้กินครับ เริ่มจากไหนหมายถึงอะไรหมายถึงวันนี้ใช่ไหม วันนี้เริ่มจาก ช่วงหลักกิโลเมตรที่44นะครับ ของถนนสาย226นะครับในเขตอำเภอ จักราชนะ วันนี้เราจะไปจบที่เขตอำเภอห้วยแถลงนะครับ รักทั้งสองท่านนะคะเอาไม่รักผมเหรอ ไม่รักผมเหรอไม่รักคนอื่นเลยเหรอรักแค่สองคนเหรอ เป้าหมายจังหวัด อุบล ที่ลานทุ่งศรีเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบล ลานทุ่งศรีเมือง รักพี่แนนทุกคนค่ะ ใครคือแนน ใครคือแนนไหนบอกเราสิว่าใครคือแนน นะนี่นะครับขอบคุณ คนข่าวโคราชนะครับขอบคุณพี่ๆนักข่าวในโคราช
ละคร
นะครับ ขอบคุณพี่ๆนักข่าวเพจท้องถิ่นต่างๆนะครับ
รถน้ำจะให้รอที่โรงเรียนเลยไหม
มาอุดรไหมไม่ได้
กิโล
ไปอุดรครับ
หมาย
ไม่ได้ไปอุดร กำลังจะจบเซต กำลังจะจบเซต โอ้นี่วิ่งขึ้นเนินเหลืออีก1 กิโลตอนนี้กิโล53ในประมาณ1 กิโลโอวิ่งขึ้นเนินด้วยนะ นี่เห็นไหมดูเทคนิคการวิ่งขึ้นเนินของอาจารย์โอนะพอขึ้นเนินสูงๆก็จะวิ่งสลับไปสลับมาพี่นกยืดไปหน่อยยืดไปหน่อยพี่ยืดไปหน่อย โอ้เนินนี้สูงเหมือนกันนะ เนินนี้สูงเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูพี่บินใกล้ๆเอ้ยไม่ใช่ให้ดูพี่ไทยใกล้ๆ
ครบ หนึ่งแป๊บหนึ่ง
ดูหน้าพี่ไทยพี่ไทยเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อย
ประสานน้ำนะเขาเหลือจะจบเรียบร้อยแล้วน้ำเรียบร้อยแล้ว
เหลือ กิโลนึง จังหวัดนครราชสีมาครับ ช่วงนี้เป็นช่วงขึ้นเนินก็จะหนืดๆกันหน่อย นะครับเพราะว่า นี่หวานใจเข้ามาแล้วหวานใจเข้ามาแล้วหวานใจขี่ตีคู่ประกบมาแล้ว อุ้ยอุ้ยหวานใจมาแล้ว นี่หวานใจเข้ามาแล้ว น้องทับทิมอยู่ในรถนี่มีให้กำลังใจโอ้โหพอให้กำลังใจปุ๊บนั่นแน่นั่นแน่ มีส่งหวานให้กันด้วยหวานกว่าน้ำตาลก็คู่นี้แหละนี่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 น้องนี่นี่นี่แวบแวบ <laughs> โอ้โห
จะมีน้อยตอนแรกอ่ะมันมีอยู่แค่ขวดสองขวดเอง
หวานใจมาแหมหวานใจมาถ้าเป็นคึกตาไทยเอ้ยตาไทย
นี่น่าจะหมดแล้วนะเพราะเห็นอาจารย์โอ
ตาไทยแหมคึกคึกคึกแหม
ตลอด
แหมพอหวานใจมานี่ทำเป็นคึกวิ่งคึกเลยโอ้เหลืออีกกิโลเดียวไม่ถึงโลนี่แหมคึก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 แต่ไทยเนาะแต่ไทย
ตรงนี้เวลา1 กม 5 3 กม 5 3
10 กิโลครับ10 กิโลแรก10 กิโลแรกจะครบเสร็จ
หนึ่งเลยไปอีกนิดนึงนะผมบอกหมุดผิดไป แม่อสมที่อยู่ประมาณอยู่กมประมาณ57 58